สวัสดีค่ะ 同学们好 สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับเราซื้ออีกแล้วค่ะอ่าเป็นไงกันบ้างคะนักเรียนได้อ่าค่ะอ่าสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้เคลียร์งานกันเรียบร้อยแล้วไหมคะอ่าถ้าได้เคลียร์เรียบร้อยแล้ววันนี้นักเรียนก็มาเรียนภาษาจีนกับเราซื้อนะคะอ่าสไลด์แรกค่ะ快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนกับเราซื้อนะคะอ่ามาดูสไลด์แรกเลยค่ะอ่าสไลด์แรกนะคะยังอยู่ในบทที่หนึ่งนะคะนักเรียนครั้งหน้าเราจะขึ้นบทที่สองกันแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการทบทวนในบทที่หนึ่งนะคะอ่าอันนี้ค่ะตี้อีเคอร์ตี้อีเคอร์แปลว่าบทที่หนึ่งนั่นเองอ่ะต่อไปค่ะบทที่หนึ่งก็คือ汉语笔顺规则表汉语笔顺规则表แปลว่ากฎการเขียนตัวอักษรจีนนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้นะคะเราจะทบทวนเรื่องวรรณยุกต์ก่อนนะคะวรรณยุกต์นะวรรณยุกต์ภาษาจีนในในภาษาจีนมีกี่ตัวคะ มีสี่ตัวอ่ะตามนี้เลยนะคะตามสไลด์ของเราเลยเรียงลำดับเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ก็จะเรียกว่าเสียงที่หนึ่งเสียงที่สองเสียงที่สามแล้วก็เสียงที่สี่นะคะเวลาจะเรียกมันนะอ่ะต่อไปเสียงที่หนึ่งถ้าเทียบกับภาษาไทยก็จะเป็นเสียงสามัญอ่ะเสียงที่สองก็จะเป็นเสียงจัตวาแล้วก็เสียงที่สามเสียงเอกเสียงสุดท้ายคือเสียง เสียงอะไรคะเสียงโทนั่นเองค่ะอ่ะทีนี้เราจะลองเทียบอ่าเป็นวรรณยุกต์ของจีนแล้วก็เทียบเป็นวรรณยุกต์ของไทยนะคะมาดูว่ามันจะอ่าเป็นของไทยแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรนะคะอ่านี้สามัญสามัญมีรูปไหมคะ ถ้าในภาษาไทยมีไหมไม่มีนะคะไม่มีแต่ในภาษาจีนมีใช่ไหมคะก็คือขีดเส้นตรงแบบนี้เลยต่อไปค่ะจัตวาถ้าเป็นของไทยก็จะเป็นตัวบวกแบบนี้ใช่ไหมคะอ่าของจีนก็จะเป็นอย่างนี้เนาะต่อไปค่ะเสียงเอกก็ขีดลงมาเนาะแล้วก็เสียงโทก็เป็นไม้โทนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้นะคะเราซื้อได้ทวนเรื่องวรรณยุกต์ไปแล้วนะคะเชียงเตี้ยวแล้วก็จะเป็นเรื่องของสระผสมนะคะเราจะทวนอันนี้แล้วก็จะมีงานให้ทำนะคะเกี่ยวกับสระผสมนะคะนักเรียนต้องฟังดีๆนะ อ่ะทีนี้เราจะลองอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เอ ไอ อ่านว่า I I อันนี้ถ้าเราออกเสียงว่าอะไรนะคะนักเรียนจำไว้นะถ้าออกเสียงว่าอะไร ก็คือสระอันนั้นนะคะออกเสียงว่าอะไรก็คือสระนั้นนะถ้าออกเสียงว่า I ก็คือสระ I นะคะอ่ะต่อไป E I อ่านว่าเอยก็คือสระเอยต่อไป U I อ่านว่าอุยก็คือสระอุยนะคะต่อไป A O อ่านว่าเอาเอาหรือเอาก็ได้นะคะอ่ะต่อไป O U อ่านว่า O ก็คือสระ O นะคะนักเรียนเอาต่อไป I U อ่านว่า U นะคะ U ต่อไป อ่า I E อ่านว่า E A นะคะ E A ต่อไป U E อ่านว่า เยลนะ ต่อไป E R อ่านว่า เออ เออ อันนี้ม้วนลิ้นด้วยนะคะนักเรียนเอาลิ้นไปแตะเพดานนะคะ จะออกเสียงว่า เออ ไม่ใช่เออนะคะ ต่อไป A N อ่านว่าอัน อันหรืออานก็ได้นะคะอ่ะถ้าอ่านว่าอันก็จะเป็นสระอัน ถ้าอ่านว่าอานก็จะเป็นสระอานนะคะอ่าต่อไปค่ะ E N อ่านว่าเอิญ เอิญก็คือสระเอิญนั่นเอง ต่อไป I N อ่านว่า in แล้วก็ U N อ่านว่าอุ่น แล้วก็อันนี้ค่ะ U N เหมือนกันแต่ทำไมคะ มีจุดด้านบนสองจุดก็คือมีตาด้านด้านบนเองนะคะ อ่านว่าเอาวินนะเอาวิน อันเนี้ยถ้าตัวเนี้ยนะคะสระตัวเนี้ย ถ้าเราไปเอาไปผสมกับพยัญชนะก็จะออกเสียงยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็ค่อยเรียนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเพิ่มความยากไปเรื่อยๆ ต่อไปค่ะ A N G อ่านว่าอัง อังนะคะ แล้วก็อ่านว่าอางได้ด้วยนะ อางได้ด้วยอ่ะต่อไป E N G อ่านว่าเอิง เอิงค่ะ เอิง ต่อไป I N G อ่านว่าอิงนะคะ อิง ต่อไป O N G อ่านว่าองนั่นเองอ่ะทีนี้นะคะมาดูอ่าวันนี้กันเลยค่ะ แบบฝึกหัดของเรานะอ่าแบบนี้เลยเราซื้อเนี่ยมีห้าข้อขึ้นมาตรงสไลด์นี้นะคะ แล้วเราซื้อมีคำมาด้วยอ่าเราซื้อมีคำมาด้วยนะคำอยู่ตรงนี้เองอ่าคำนะคะคำตรงนี้เป็นภาษาไทยอ่านักเรียนอ่านว่าอะไรได้บ้างเนี่ยอ่านอ่านทีละตัวเลยข้อข้อที่หนึ่งอ่านว่าโตใช่ไหมชัวคันจริงธงอ่ะอีกรอบโตชัวคันจริงธงอ่ะทีนี้เราต้องเติมนะคะต้องเติมสระเมื่อกี้ค่ะสระอะไรคะสระผสมนั่นเองอ่านี้ที่เราซื้อให้มาก็จะเป็นแค่พยัญชนะนะคะแล้วก็ต้องเติมสระผสมไปให้มันอ่านให้มันได้ตามที่เราซื้อให้มาตามคำอ่านภาษาไทยแบบนี้เลยอันนี้ค่ะอ่านว่าโตเราต้องเติมอะไรไปคะเราถึงจะอ่านว่าโตต้องเติมสระผสมตัวอะไรไปตัว O U อ่า O U ก็จะอ่านว่าโตนะต่อไปชัวอ่านว่าอ่าชัวต้องเติมอะไรคะต้องเติม U O นะคะอ่า U O คือสระอัวนะอ่าต่อไปคันต้องเติม A N นะอ่า A N ต่อไปจริงก็ต้องเติม I N G ที่เป็นสระอิงใช่ไหมอ่านั่นแหละต่อไปธงนะคะธงนะคะเติมเติม O N G ใช่แล้วค่ะอ่ะอันนี้เลยตามนี้เลยง่ายๆนะคะเราซื้อแค่แค่ในการทบทวนนะคะอ่ะไหนนักเรียนออกเสียงตามเราซื้ออีกรอบนะคะอ่ะโตชัวคันจริง ธงอ่าอันนี้ห้าตัวนี้ก็จะอ่านตามเหมือนคำอ่านภาษาไทยตรงนี้เลยนะคะแค่เติมสระผสมเข้าไปนะอ่ะทีนี้การบ้านของเราซื้อก็เหมือนกับสไลด์นี้นะคะคล้ายๆกันนะคะก็คือให้เติมสระผสมไปนะคะให้ถูกนะคะสามข้อนะคะเราซื้อให้คำอ่านมาแล้วค่ะ แล้วทีนี้นักเรียนก็แค่ไปดูสระผสมมานะคะว่าเราต้องเติมอะไรมันถึงจะอ่านว่าตามนี้มันถึงจะอ่านว่าจีนอ่านว่าเมินแล้วก็อ่านว่าชังนะคะอ่ะทีนี้ เวลาเขียนก็เขียนลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะส่วนใครที่มีอ่ามีข้อสงสัยในการเรียนวันนี้นะคะก็สามารถทักมาหาเราซื้อได้นะคะในไลน์ส่วนตัวนะคะอ่าแล้วก็ อย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ส่งเราซื้อด้วยนะคะเราซื้อรอตรวจนะคะอ่าแล้วก็คลิปการสอนภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้ค่ะแล้วเจอกับเราซื้อใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้จ้ายเจี้ยนค่ะ